เพราะโนอาห์มีความเชื่อ ท่านจึงได้ลงมือสร้างเรือ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ท่านสร้างเรือ ท่ามกลาง คำคัดค้าน และสถานการณ์แวดล้อมที่ดูเหมือนไม่มีทาง ที่น้ำจะท่วม แต่เพราะความเชื่อ ท่านเชื่อใน พระสุรเสียง ในถ้อยคำ ที่พระเจ้าทรงตรัสกับท่าน ให้ท่านสร้างเรือ เพราะความเชื่อนี้เอง ครอบครัวของโนอาห์จึงได้รับความรอด และเพราะความเชื่อ อาเบล จึงได้ถวายส่วนที่ดีที่สุด แด่พระเจ้า เป็นการนมัสการ เขาถวายส่วนที่ดีที่สุดที่เขามี แด่พระเจ้า เพื่อเป็นการนมัสการพระเจ้า พระเจ้าที่เขามองไม่เห็น แต่สิ่งที่เขากระทำนั้น ราวกับเขามองเห็นพระเจ้า เขาคัดสรรส่วนที่ดีที่สุด ที่จะถวายแด่พระเจ้า ราวกับพระเจ้าปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขา เปโตร เมื่อพระเยซูทรงเรียกเขา ให้เดินออกไป ในทะเล ขณะที่เรือ อยู่กลางทะเล แม้เขาจมลงไปด้วยความกลัว แต่ก้าวแรกของเขา คือก้าวแห่งความเชื่อ ความเชื่อจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกิน ในการที่เราจะ ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า ความกลัว เป็นศัตรูของความเชื่อ ในจิตใจของผู้ใดที่มีความกลัว จิตใจของผู้นั้นก็ไม่ได้มีความเชื่อ แต่ถ้าจิตใจของผู้ใดมีความเชื่อ ความกลัวก็ไม่ได้อยู่ในใจของเขาเลย ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าพระองค์ก็เคยตั้งคำถามนี้ว่า ข้าพระองค์จะเป็นคนที่มีความเชื่อได้อย่างไร ข้าพระองค์จะมีความเชื่อเหมือนอย่าง โนอาห์ได้อย่างไร ผ่านปีแล้วปีเล่า เสียงคำเยาะเย้ย เสียงคำตำหนิติเตียน ก็ไม่ทำให้เขาหยุด ที่จะสร้างเรือต่อไป และพระวิญญาณของพระเจ้าก็ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ถ้าเจ้าเชื่อในเรา ถ้าเจ้าเชื่อในถ้อยคำของเรา ถ้าตาของเจ้าจับจ้องอยู่ที่เรา และตลอดชีวิตของเจ้านั้น ตาของเจ้าเฝ้ามองอยู่ที่เรา เจ้าไม่ละสายตาของเจ้าไปจากเรา เจ้าจึงจะสามารถรักษาความเชื่อของเจ้าได้ และเราจะเป็นผู้ที่ประทานความเชื่อให้กับเจ้า แต่หากตาของเจ้าละไปจากเรา ใจของเจ้า ห่างเหินจากเรา สถานการณ์ในโลกนี้ ก็จะมีผลต่อความคิดและจิตใจของเจ้ามากกว่า เหตุฉะนั้น อย่าให้ตาของเจ้าละไปจากเรา อย่าให้ใจของเจ้าห่างเหินจากเรา และเจ้าจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เราจะเป็นผู้ที่ช่วยกู้เจ้า ให้เจ้ารอด จากทุกพยานอันตราย นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าค่ะ พระวิญญาณของพระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่นี่ พระองค์ค้นหาหัวใจ จิตใจ จิตใจที่แสวงหาพระองค์ แสวงหาน้ำพระทัย ผู้ที่มีเป้าหมาย ในชีวิตว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะขอติดตาม และเชื่อฟังพระเจ้า ฮาเลลูยา ยาราบชินดาคิริยาลาลา ชินดาคิริยาลาบะซันดาคิริยาลาบะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าข้าความเชื่อ ไม่ได้จบลงเพียงแค่บอกว่าฉันเชื่อ แต่ความเชื่อมาพร้อมกับการเชื่อฟัง หากเราเชื่อ ในพระองค์ หากเราบอกว่าเราเชื่อในพระสัญญา เราก็จะเชื่อฟังพระองค์ หากความเชื่อของเราไม่ใช่ความเชื่อแบบหลักลอย ลอยไปลอยมาตามสถานการณ์ แต่ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่ยึดแน่นอยู่ในพระองค์แล้ว ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ข้าพระองค์ปรารถนา สถานการณ์ จะไม่เคลื่อนเราไป เราจะไม่ลอยไปตามสถานการณ์ แต่เราจะยึดแน่นอยู่ในพระองค์ และไม่เพียงเท่านี้ สิ่งที่จะพิสูจน์ถึงการเชื่อฟัง ถึงความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้า นั่นคือการเชื่อฟัง หากเราบอกว่าเราเชื่อ แต่เราปฏิเสธการเชื่อฟังพระองค์ ความเชื่อของเราก็ไร้ผล ความเชื่อที่แท้จริงย่อมมีผล เป็นการกระทำ เป็นการกระทำ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเคลื่อนไหวเถิด เรารู้ว่าเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง เราต้องการกำลังจากพระเจ้า ทั้งความเชื่อ และหัวใจที่เราจะสามารถนบนอบเชื่อฟังพระองค์ บางครั้งไม่ได้เกี่ยวกับการรับใช้ แต่มันคือการดำเนินชีวิต มันคือความสัมพันธ์ที่เรามีต่อผู้อื่น มันคือมันคือการตอบสนองในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา ว่าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ บางครั้งสิ่งนั้นดูเหมือน ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ เราจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ เราจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเราจะเลือกทำตามใจของเราเอง เราจะเลือกตอบสนองเนื้อหนังหรือเราจะตอบสนองพระวิญญาณ คนฝ่ายวิญญาณ ผู้ที่เป็นคนของพระวิญญาณ ก็จะดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระวิญญาณ และน้ำพระทัยของพระวิญญาณก็ไม่ได้ขัดกับพระบิดา การดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ จึงคือการดำเนินชีวิตโดยการเชื่อฟังพระบิดา ขอกำลัง เพิ่มเติมให้กับเราในเช้าวันนี้ ขอความเชื่อ เพราะถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ไม่มี จิตใจที่ปรารถนาจะเชื่อฟังพระเจ้า หากเราไม่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าอย่างสุดหัวใจของเรา เราก็จะไม่สามารถที่จะทำ ตามที่พระองค์ทรงชอบพระทัยได้ เพราะเราจะไม่ได้เชื่อว่าวิธีการของพระเจ้าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด หากเราไม่ได้เชื่อ เราก็ไม่สามารถที่จะรับสิ่งเหล่านั้นได้ ไม่มีความบังเอิญ ในโลกนี้ ไม่มีความบังเอิญ แต่ทุกอย่าง ล้วนเกิดขึ้น จากความตั้งใจ ผลที่จะเกิดขึ้น จะเป็นผลมาจาก เป้าหมาย และการลงมือกระทำ หากเรามีเป้าหมาย แต่เราไม่ได้ลงมือกระทำ เป้าหมายนั้นไม่มีทางที่จะสำเร็จ ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด ความเชื่อ และการเชื่อฟัง ความเชื่อที่เราเห็นภาพเดียวกับพระองค์ ความเชื่อ จากการที่เราได้รู้จักพระองค์จริงๆ ขอทรงสำแดงพระองค์ ขอทรงเปิดเผยพระองค์ ขอทรงให้คริสเตียนไทยจะมีประสบการณ์กับพระองค์ และรู้จักพระองค์เป็นการส่วนตัว ขอทรงโปรดเมตตาด้วยเถิด เพราะถ้าหากเขารู้จักพระองค์ เขาจะรู้ว่าพระองค์เป็นบุคคลเดียวในโลกและจักรวาลนี้ที่เขาสามารถที่จะเชื่อวางใจได้ การเชื่อฟังพระเจ้าจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีทุกครั้ง ขอกำลัง ให้กับทุกคนที่มีใจปรารถนา เขาจะเห็นความสำเร็จ และปลายทางของเขา เขาจะพบว่าพระเจ้าทรงนำเขาไม่เคยผิดพลาด การเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ว่าจะผ่านทางพระวิญญาณ หรือผ่านทางพระคัมภีร์ ล้วนนำชีวิตของเขา ไปสู่สิ่งที่ดี ชีวิตของเขาจะไม่ต้องพังทลาย เขาจะไม่ต้องประสบปัญหา เมื่อเขาเชื่อฟังพระองค์ เขาจะได้รับพระพร และชีวิตของเขาจะจำเริญขึ้น ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว ข้าพระองค์ขออธิษฐาน ขอพระองค์อวยพร คริสเตียนไทย ในยุคนี้ ชีวิตของพวกเขา จะเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณจะเป็นผู้ที่นำชีวิตของเขา พระวิญญาณจะนำเขาไปสู่ความสำเร็จนำเขาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนำเขาไปสู่ความสุขที่แท้จริง ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิด ลูกวิงวอนต่อพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซู เอเมน